เรนะพุทธังปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาพระพุทธเจ้าด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ อิมินาสักกาติโด สังโฆ ทาเรตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น
แม้เสด็จปรินิพพานไปนานแล้ว
กับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุด ขอพระสงฆ์โปรดจำข้าพเจ้า
ทั้งหลายไว้ว่า
เป็นพุทธมามกะ
ผู้ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิตตั้งแต่บัดนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอปฏิญาณตนว่าจะปฏิบัติตนเป็นผู้มีศรัทธาในพระรัตนตรัยตั้งใจรักษาศีลไม่เชื่อถือมงคลตื่นข่าวไม่แสวงบุญนอกพระพุทธศาสนามันสร้างบุญกุศลในพระพุทธศาสนาตลอดกาลนานเทอญสาธุ